ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็ไม่ได้เจอกันนานนะผมสำหรับวันนี้เราจะมา reaction เพลงที่ชื่อว่าลาวดวงเดือนแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่น 2021 นี้นะผมภายใต้ชื่อ ว่า Under the Same Moon นะผมก็มีพี่คิดกับพี่สิงโตร้องแล้วก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งร้องมารับชมกันว่าจะเป็นยังไงนะผมเป็น Special Olympic Thailand นะผมไป น้อมรำลึกถึงพระปรีชา อ่านไม่ทัน ขออ่านใหม่ได้ไหม น้อมรำลึกถึงพระ ปรีชาญาณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเพ็ญพัก เพ็ญพัฒนพงศ์ กรมหมื่นพิชัย มหินทโรดม ผู้ทรงนิพนธ์เพลงลาวดวงเดือนเมื่อปีพ.ศ. 2546โอ้ผมเกิดแล้วนะเนี่ย ใช่ป่ะ41ใช่ เป็นเพลงที่เพราะมากนะครับผม โอ้ แต่งตัวมีความเป็นไทยมากทุกอย่างดูเป็นไทยหมด
ดวงเดือน เอ๋ย จะแหว่งหรือว่าวเจ้า ก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรม วับแวมแสงเย็น เป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเรือน เจ้าก็เป็นเดือนดวงเดือน
พี่สิงโตแต่งเหมือนเจ้าชายมากนะฮะ หล่อมาก พี่คิดก็เท่มาเลยนะฮะผมชุดแดงหล่อมาเลย พี่ผู้หญิงก็น่ารักครับผม
ทุกคืนที่มองพระจันทร์ฉันจะได้กำลังใจ พระจันทร์ไม่เคยไปไหนยังอยู่คู่เคียงท้องฟ้า
โอ้ดีมากคนเมื่อกี้
แม้มีเมฆมัวมืดมน ถึงแรมร้างเป็นบางครา ไม่นานก็จะคืนมาอยู่คู่เคียงเป็นเพื่อนใจ
จันทร์ส่องแสงนำทางเติมพลังให้ฉันเดินไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกลไม่หลงทาง
โอ้เสียงดีมาก
จันทร์ส่องแสงเรืองรองบอกความจริงให้ฉันเข้าใจแตกต่างกันก็ฝันไปไกลใต้พระจันทร์เหมือนกันทุกคน
โอ้ และน้อง ดวงเดือนเอ๋ย จะแหว่งหรือว่า เจ้าก็ยัง เป็นเดือน
เพราะมาก
ข้างขึ้นข้างแรมวับแวมแสงเย็นเป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือนเจ้าก็เป็นเดือนดวงดาว จันทร์ส่องแสงนำทางเป็นพลังให้ฉันเดินไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกล
ว้าว
หลงทาง
จันทร์ส่องแสงเรืองรองบอกความจริงให้ฉันเข้าใจแตกต่างกันก็ฝันไปไกลใต้พระจันทร์เหมือนกันทุกคน
โอ้ และน้อง ดวงเดือนเอ๋ย จะแหว่งหรือว่า เจ้าก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรมวับแวมแสงเย็นเป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือนเจ้าก็เป็นเดือนดวงดาว
สวยมาก นี่จะเป็นเบื้องหลังนะฮะ Special Olympic ขออ่านได้ไหมอ่ะ มันมีอะไรให้อ่านปะ พระจันทร์มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับบทประพันธ์อันหลากหลายนะครับผม ขับร้องโดยทูตศิลปินสิงโตปรัชญา และพี่คริสพีรวัสพร้อมด้วยทูตเยาวชนเอดาอ๋อ ชื่อเอดานะครับผม บริจาคเพื่อสนับสนุนนักกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกนะครับผม ดีมากๆนะครับผม ก็จบไปแล้วกับเพลงลาวดวงเดือนนะครับผม เพราะมากๆ เป็นเวอร์ชั่นที่ <coughs> ขยับจังหวะ <coughs> ขยับจังหวะขึ้นมาแล้วมันเพราะมากๆไพเราะหูมากๆนะครับผม แต่ถึงมันจะพัฒนาจังหวะหรือว่าหลายๆอย่าง แต่ว่ามันยังมีความเป็นไทยเพราะหูตลอดเวลานะผม ชอบมากเสียงแบบ เสียงเป่าขลุ่ยใช่ไหมขลุ่ยหรือเป่าปี่ อันนี้คือเพราะมากๆนะครับผม รวมกันนี่คือลงตัวมากๆ แล้วก็พี่คริสกับพี่สิงโตก็หล่อมากๆ แล้วก็ร้องดีมากๆ เก่งมากๆนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เอด้าก็ร้องเสียงดีมากๆนะครับผม ตอนแรกร้องปุ๊บ โอ้ผมตกใจเลยเพราะมากๆ เสียงดีเสียงสูงนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับผม แล้วก็การแต่งตัวก็จะเป็นแนวไทยๆนะครับผม พี่สิงโตนี่หล่อมาเลยชุดดำมาเลยนะผมเหมือนเจ้าชายนะผม พี่คริสก็เป็นแบบเท่ๆนะผม เป็นเนียบๆหล่อๆชุดแดงนะผมมัดหรูหรูหราหล่อนะครับผม ก็ดีมากๆนะครับผมสำหรับเพลงนี้นะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรก็สำหรับวันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย